สวัสดีครับผมสุชาติจริยาลศักดิ์รองผู้อำนวยการทำการแทนผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการคนนมแห่งประเทศไทยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้าชมรายการของ Facebook กรมปศุสัตว์อยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้ทางองค์การส่งเสริมกิจการคนนมแห่งประเทศไทย จะนำเมนูเครื่องดื่มซึ่งเป็นช่วงของแคมเปญวันดื่มนมโลกนะครับเอามาสาธิตให้ชมกันนะครับและเมนูที่เราจะทำครั้งนี้ก็คือเมนูสมูทตี้ห้าสีเพื่อสุขภาพนะครับเดี๋ยวมาชมวิธีการทำกันเลยนะครับ อันแรกก็คือสตรอเบอรี่กับแครนเบอรี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับอันดับแรกเราก็เอาสตรอเบอรี่นะครับมาหั่นนะครับ นานๆมาทำอาหารทีนะครับช่วง work from home นะครับ อยู่บ้านนะครับพ่อบ้านก็ช่วยแม่บ้านหน่อยนะครับช่วงนี้ก็ต้องช่วยๆกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปนะครับ ตามด้วย แคนเบอรี่นะครับ และที่ลืมไม่ได้เลยนะครับเราใช้ส่วนผสมนมคิดดีหนึ่งกล่องนะครับ ใส่ลงไปนะครับก็เดี๋ยวเรามีโยเกิร์ตจากไทยเดนมาร์กนะครับ เราจะใช้ครึ่งถ้วยนะครับ เพิ่มความหวานนิดนึงจะใส่น้ำไซรัปเข้าไปนะครับครั้งนี้เราไม่ใส่น้ำแข็งนะครับเพราะว่าเราต้องการได้ได้คุณค่าทางอาหารจากผลไม้แล้วก็นมที่เราใส่ไปนะครับแล้วก็ช่วงนี้อาจจะน้ำแข็งอาจจะไม่ปลอดภัยในเรื่องช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็เราก็ทำการปั่นเลยนะครับ แล้วเราก็เทใส่แก้วเลยนะครับ ตกแต่งนิดหน่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเมนูแรกสมูทตี้สีจากสตรอเบอรี่และแคนเบอรี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ อร่อยครับสดชื่นเพื่อสุขภาพนะครับเมนูที่สองเลยนะครับกับสมูทตี้ส้มและมะม่วงนะครับเมนูนี้ได้วิตามินซีแน่นอนเลยครับนี่สมมติว่าหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปในเครื่องปั่น ใช้นมไทยเดนมาร์กนะครับคิดดีนะครับหนึ่งกล่อง ตามด้วยโยเกิร์ตไทยเดนมาร์กเป็นรสธรรมชาตินะ plain โยเกิร์ตอีกครึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ใส่ไซรัปนะครับเพิ่มความหวานนิดนึงนะครับ ปั่นนะครับหนาความเร็วเบอร์สอง ก็ได้เมนูสมูทตี้ส้มและมะม่วงอีกหนึ่งเมนูนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ก็ผ่านไปแล้วสองสีนะครับสมูทตี้สีแดงและก็สีส้มต่อไปเราจะทำสมูทตี้สีม่วงนะครับบลูเบอร์รี่นะครับแล้วก็ใส่ลงไป นี่แหละครับนมไทยเดนมาร์กคิดดีนะครับหนึ่งกล่องขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับ ช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์อยู่บ้านนะครับก็ดื่มนมด้วยนะครับแล้วก็เราก็อย่าลืมนะครับโยเกิร์ตไทยเดนมาร์กนะครับเป็น plain โยเกิร์ตนะครับครึ่งถ้วยนะครับเป็นความหวานจากไซรัปนะครับ อันนี้ก็เป็นสมูทตี้สีม่วงนะครับสีม่วงสวยเลยนะครับ แต่งด้วยผลบลูเบอร์รี่หน่อยนะครับเพิ่มความสวยงาม เพิ่มความอร่อยด้วยนะครับเวลาเราดูแล้วก็อาจจะมาเคี้ยวได้นะครับแล้วก็ใส่ใบมิ้นท์หน่อยครับใส่ใบมิ้นท์หน่อยนะครับ โอเค นี่นะครับสมูทตี้สีม่วงนะครับจากบลูเบอร์รี่นะครับ อ๋อสุดยอดเลยครับเหมือนกินจากที่ร้านเลยนะครับอร่อยมากเลยครับ เมนูที่สี่แล้วนะครับเป็นเมนูสีสารที่สองสีแล้วครับสีแดงและสีม่วง เราก็มีเทคนิคหนึ่งนะที่อยากจะบอกว่าเอ๊ะไม่ใส่น้ำแข็งแล้วทำไมมันมันเย็นได้เราใช้ผลไม้แช่แข็งนะครับ เราก็ใช้สตรอเบอรี่นะครับที่เราแช่แข็งมานะครับ ใช้แบล็คเบอรี่นะครับที่เป็นสีม่วงนะครับ เหมือนเดิมครับอันนี้นมคิดดีนะครับแล้วก็เทใส่ลงไปนะครับ แต่ละเมนูเนี่ยเราจะได้ทั้งความอร่อยนะครับ แล้วก็คุณประโยชน์นะครับจากสิ่งที่เราใส่ลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตนะครับรสธรรมชาตินะครับ จากไทยเดนมาร์กนะครับ เราก็ใส่ไปครึ่งถ้วยนะครับ ไปหลับนิดนึงแต่บางคนชอบหวานหน่อยนะครับ เราก็ทำการปั่นนะครับ ทำง่ายมากนะครับแต่ละเมนูเรานะครับ นี่ได้อีกหนึ่งเมนูแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เหมือนไปร้าน มิลแลนด์ ลองลองกันมาทำกันดูนะครับสุดยอดครับ คราวนี้ก็เมนูที่ห้าแล้วนะครับคราวนี้เรามารวมสีเลยนะครับเป็นรส mixed fruit หรือผลไม้รวมนะครับจากสตรอเบอรี่ก่อนนะครับ ตามด้วยพีชนะครับสีเหลืองนะครับแล้วก็แอปเปิลนะครับ นมคิดดีหนึ่งกล่องครับ คุณพ่อคุณแม่ work from home อยู่บ้านก็ดื่มนมได้นะครับ plain โยเกิร์ตนะครับจากเทนมาร์นะครับรสธรรมชาตินะครับใส่ไปครึ่งถ้วยนะครับ ใส่หลับนะครับเดี๋ยวเพิ่มความหวานนะครับแล้วเราก็ปั่นนะครับ เป็นสมูทตี้อันที่ห้านะครับสมูทตี้อันนี้เป็นแบบผลไม้รวมนะครับ โอ้โห อร่อยมาก มีเนื้อให้เราเคี้ยวหน่อยด้วยนะครับอร่อยมากครับ ก็เราทำเสร็จแล้วครับทั้งห้าเมนูนะครับสมูทตี้ห้าสีเพื่อสุขภาพนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆใช้เวลาทำแป๊บเดียว คือ เอฟ เอ โอ นะครับได้กำหนดให้วันที่หนึ่งมิถุนายนของทุกปีเป็นวันดื่มนมโลกสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทางอตคได้ร่วมกับกรมปศุสัตว์ได้จัดกิจกรรมวันดื่มนมโลกเช่นเดียวกับทุกปีที่ผ่านมานะครับโดยปีนี้ในคอนเซปต์ Enjoy Dairy นะครับภายใต้คำขวัญนะครับสร้างความสุขเสริมภูมิคุ้มกันดื่มนมทุกวันดื่มได้ทุกวัยบริโภคนมได้หลากหลายเมนูครับอยากจะเชิญชวนให้มาร่วมกิจกรรมที่ไทยมาจัดขึ้นจำนวนทั้งสี่กิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกก็คือ Enjoy Daily ดื่มนมได้ทุกวันนะครับโดยให้ผู้บริโภคประชาชนเนี่ยครับ ได้ถ่ายคลิปวิดีโอในการดื่มนมอย่างมีความสุขนะครับกิจกรรมที่สองคือแชร์ and Share เพื่อการกิจกรรมในเรื่องของการดื่มนมได้ทุกวัยนะครับก็จะให้ถ่ายรูปครอบครัวในการดื่มนมนะครับแล้วส่งมานะครับ กิจกรรมที่สามก็คือ Enjoy Cooking นะครับก็คือบริโภคนมได้หลากหลายเมนูก็จะให้ ส่งคลิปวิดีโอในการทำอาหารหรือเครื่องดื่มที่มาจากนมนะครับแล้วก็ส่งเข้ามาร่วมในเพจ Facebook ไทยเดนมาร์กของอสคเรานะครับแล้วร่วมกิจกรรมรับรางวัลมากมายครับสำหรับกิจกรรมที่สี่นะครับกิจกรรม Life for Life นะครับจะเป็นกิจกรรมที่เราจะนำทั้งคลิปวิดีโอภาพถ่ายแชร์ and Share แล้วก็เรื่องของการปรุงอาหารหรือเครื่องดื่มที่มาจากนมนะครับมาร่วมทำไลฟ์สดเพื่อให้ผู้บริโภคหรือแฟนคลับนะครับเข้ามาสนุกสนานแล้วก็เราก็จะขายนมในราคาพิเศษโดยให้เรื่องของคูปองไปนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับวันดื่มนมโลกวันที่หนึ่งมิถุนายนของปีนี้นะครับขอให้เรามาช่วยกันสร้างความสุขเสริมภูมิคุ้มกันดื่มนมทุกวันดื่มได้ทุกวัยบริโภคนมได้หลากหลายเมนูเชิญชวนมาดื่มนมกันเยอะๆนะครับ